ไก่จ๋า ได้ยินไหมว่าเสียงใคร มันเหมือนเสียง คนร้องไห้ แต่ใครใครเจ้าน้ำตา เปรียบเหมือนคนเสียงคนปวดอุรา จึงร้องครวญหาไก่จ๋าหลบหน้าไปไหน ไก่จ๋า ก็เพียงห่างตา เหลียบมอง ฉันกลายเป็นคนเศร้าหมองฉันต้องเหมือนคนสิ้นใจ หรือลืมสัญญาที่เคยให้ไว้ชาตินี้จะไม่รักใคร จะไหนถึงผิดวาจา ข่าวเขาว่าแกมีแฟนใหม่ คงร่ำรวยกันใหญ่ ใจอยู่กับเงินตรา แต่กายรู้ไหม เมื่อยามกายยิ้มเต็มหน้า หัวใจฉันแทบบ้า นอนนองน้ำตาอยู่นาน ไก่จ๋าแม้ว่าฉันต้องผิดหวัง ทิ้งฉันไว้เพียง ลำพัง จงลืมความหลังเมื่อวาน เปรียบเหมือน รบรอยชอกบนกระดาน โปรดจงรักเขานานๆ ลืมฉันจะเถิดไก่จ๋า